เป็นไงบ้างครับเฮียอ้วนครับ
ยังไม่ได้แดกเลยครับแป๊บนึงครับ
ยังไม่ได้แดกเลยครับอ้าวขอโทษครับผม
แดกนี่เลย
แดกอย่างนี้เลยครับนี่
ตามนี่ครับตามลูกพี่
อื้อหือ
อืมครับ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะฮะพบกับช่องมอน Channel นะครับ Channel ของมอนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับมอนมาที่ร้าน White House นะฮะซึ่งร้านนี้เนี่ยบอกได้เลยนะฮะไม่ใช่แค่ร้านกาแฟอย่างเดียวนะฮะร้านนี้เนี่ยยังมี อาหารเนี่ยหลากหลายเมนูมากเลยนะครับผมและที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะกับบรรยากาศนะฮะซึ่งบรรยากาศนี่สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ เย็นๆเนี่ยอากาศดีมากๆเลยขอบอกเลยนะฮะเดี๋ยวเรานะฮะจะพาไป ทำความรู้จักกับเจ้าของร้านนะครับผมไม่ให้ไปเสียเวลาไม่ให้พูดผิดแล้วตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าร้านเขาสวยมากๆแล้วเราก็จะได้คุยกับเจ้าของร้านเขาด้วยเลยนะครับ FC โอเคเดี๋ยวเราไปเลยกันนะครับเดี๋ยวผมขอเชิญเจ้าของร้านหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่นะฮะเจ้าของร้านนะครับน่ารักไหมครับผมโอเคเจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
ชื่อเชอรี่ค่ะ
ชื่อเชอรี่นะครับผมร้าน White House เนี่ย เราเปิดมา ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับผม
เพิ่งเปิดวันที่14เลยค่ะ
เฮ้ยร้านเพิ่งเปิดโอ้โห
ค่ะ
ผมบอกตรงๆนะฮะ Mon Channel เนี่ยก็ยังไม่รู้นะฮะข้อมูลอะไรมากมายเลยแต่เราเห็นว่าเฮ้ยร้านสวยฮะ FC บอกมาเราก็เลยต้องมานะครับผมเพิ่งเปิดใช่ไหมครับผมโอเคแล้ว
ใช่ค่ะ
ไฮไลท์ของที่นี่ครับ ผมได้ข่าวว่าคือขายกาแฟด้วย
ใช่
ก็คือหลักๆนี่จะขายกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะมีกาแฟอาหารน้ำเครื่องดื่มต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็ต้นไม้
อืม ครับ
อันนี้จะเป็นที่ที่แปลกกับคนอื่นนะคะเราจะขายต้นไม้ด้วยใช่
อ๋อเรามีต้นไม้ขายด้วยใช่ไหมครับต้นไม้ที่แบบต้นเล็กๆที่
ค่ะ ใช่
เอาไว้สำหรับในห้องนอนได้อะไรประมาณนี้ด้วยครับ
มันจะชื่อว่าไลท็อปคุณที่เคย
อ๋อใช่อ๋อไลท็อปไลท็อป
ค่ะมีไลท็อป
ก็จะมีกาแฟ มีต้นไม้แล้วก็มีอาหารด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ผมถามเลยนะครับผมว่าอาหารที่เนี่ย ไฮไลท์ของที่นี่อะไรครับผม
ผัดไทย
ผัดไทยใช่ไหมครับ
ค่ะจะเป็นผัดไทยผัก
ผัดไทยผัก
ใช่เราจะเน้นการใช้ผักอินทรีย์ค่ะแล้วก็ ชื่อว่าเคลผักเคลค่ะ
ผักเคลอ๋อ
ตัวนี้จะมีวิตามินซีวิตามินซีสูงมีโปรตีนด้วยเป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก
มีคุณอ๋ออย่าบอกนะว่าผักที่เรานำมาเป็นวัตถุดิบนี่คือเป็นผักของเราเองด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นของเป็นญาติกันอะไรพวกนี้ค่ะเป็นทั้งกลุ่มอินทรีย์
อ๋อ อินทรีย์อ๋อ
ใช่
FC ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบนะครับเขาก็ยังมีประโยชน์ด้วยนะฮะไม่ว่าจะแบบโอ้โหทั้งวัตถุดิบหลายๆอย่างตัวนี้แล้วก็นอกเหนือจากผัดไทยครับผมมีอะไรอีกครับ
จะมีขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
แล้วก็ ซี่โครงหมูอบซอส ที่จะเป็นเมนูเด่นของพวกเราเลย
ซี่โครงหมูอบซอสใช่ไหมฮะ คลิปหน้าฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย FC ต้องติดตามดูฮะผมไม่ให้ดูวันนี้หรอกครับเดี๋ยวดูคลิปหน้าฮะจะต้องติดตามกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูหนึ่งเมนูก่อนซึ่งเมนูนี้จะเป็นเมนูที่เป็นไฮไลท์เลยคือ อะไรกุ้งสดใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ มาอย่างฉับไวเลยนะครับผมนี่ครับผัดไทยกุ้งสดนะครับผม จานละเท่าไหร่ครับ
จานละ50 บาท
50 บาท FC 50 บาทราคามาตรฐานครับ50 บาทนะฮะผัดไทยกุ้งสดดูกุ้งเขาครับ ดูครับดูเครื่องเคียงเขาครับสุดยอดครับนี่ฮะ ผมบอกได้เลยว่า ผัดไทยกุ้งสด กินที่ไหนก็กินได้นะครับผมแต่ละที่เขาก็จะมีสูตรของเขาใช่ไหมครับ
ใช่
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
ร้านเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ
10 โมงถึง 2 ทุ่มใช่ไหมครับ
ตอนนี้เปิดทุกวัน
ตอนนี้เปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลย
และที่สำคัญที่สุดนะครับกับมาตรการนะครับการรักษาความปลอดภัยนะครับในช่วงเวลานี้ที่จะมี โควิด -19 นะฮะซึ่งเราจะอยู่กันในตรงนี้แต่เราปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 แน่นอนครับเพราะว่าทางร้านมีมาตรการป้องกัน การควบคุม โรคตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าสามารถที่จะมานั่งชิมนั่งกินแบบชิลๆได้เลยนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผมว่าเชิญชวน
ก็เชิญชวนมาร้าน White House นครสวรรค์นะคะ
ตั้งอยู่ที่
ตั้งอยู่ที่สัตว์คูวังไผ่ค่ะจะอยู่บริเวณก่อนข้ามสะพานวังไผ่นะคะ
มีเพจส่วนตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะชื่อเพจ
บอกเลยครับผม
White House นครสวรรค์ค่ะ
สามารถ search แล้วหาได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะยิง GPS ติดมานี่ได้เลย
ใช่มีพิกัดอยู่ใน Facebook อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านมากๆผมที่ให้มอนได้มาถ่ายแล้วก็ให้มอนได้มาดูว่ามีอาหารอะไรหลากหลายมากๆเลยคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจ้าของร้านจะขออนุญาตเจ้าของร้านดู ซี่โครง เมนูอะไรนะครับ
ซี่โครงหมูอบ
ซี่โครงหมูอบซอสนะฮะเดี๋ยวคอยดูกันนะครับว่าจะหน้าตาเป็นยังไงอร่อยไหมแต่วันนี้ มอนขอชิมผัดไทยก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับนะครับคลิปหน้านะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพจ ที่
ไวท์เฮาส์นครสวรรค์
มาเลยนะครับแล้วก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมถ้าใครนะครับเป็น FC มอนนะครับแล้วมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางร้านนะครับเขาจะมีอะไรให้ด้วยนะครับผมเราจะไม่บอกนะครับผมติดตามกันเองมาเที่ยวกันเองแล้วมาดูกันเองครับว่าที่นี่มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านมากเลยนะครับผมที่ให้มอนได้มาถ่ายในวันนี้นะครับผมติดตามนะครับ White House นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำคลิปอะไรใหม่ๆดีๆมาให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ